สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน DebugView ใน Google Analytics 4 ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้นักพัฒนาและนักวิเคราะห์สามารถตรวจสอบข้อมูลแบบเรียลไทม์จากแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของเรา เพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลถูกส่งมาอย่างถูกต้องก่อนที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อไป สำหรับการใช้งาน DebugView ให้เราไปที่ Admin ที่ Data Display ให้เลือก DebugView ติดตั้ง Chrome Extension ชื่อว่า Google Analytics Debugger หลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว ให้เปิดโหมดเป็น On ลองคลิกไปที่หน้าต่างๆของเว็บไซต์ของเรา กลับมาที่ Google Analytics เราจะเห็นว่ามี Event ต่างๆ เข้ามาอย่าง DebugView แล้ว จากหน้าจอนี้นะครับ Event ที่เข้ามาก็จะค่อยๆแสดงตามนี้ครับ อย่างตอนนี้เป็นนาทีที่ 11:49 นะฮะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้มี 3 Event เข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหม แต่ถ้าเกิดเป็น 11.45 นะครับ ตรงนี้จะมีอยู่ 4 Event คือตามนี้เลย หมายความว่าตรงนี้นะครับ จะแสดง Event เป็นหน่วยนาทีนะครับ ทุก 1 นาทีมีกี่ Event ส่วนตรงแถบนี้จะแสดงว่าในนาทีที่ 11.49 เนี้ย 4 Event เนี้ย มี Event อะไรบ้าง เราสามารถคลิกที่ชื่อ Event เพื่อที่จะเข้าไปดูพารามิเตอร์ได้ เช่น Event Page View มาดูพารามิเตอร์ Page Location เราก็จะทราบว่า Event นี้เกิดขึ้นที่ path ไหน ที่พารามิเตอร์ Page Title เราก็จะเห็น Page Title ของหน้านี้ กลับมาที่หน้าเว็บ ลองกดปุ่มคลิกไลน์แล้วกลับมาที่หน้า DebugView รอสักพัก จะเห็นว่ามีเหตุการณ์คลิกไลน์เกิดขึ้น ซึ่งถ้าเราคลิกที่เหตุการณ์ เราจะเห็นพารามิเตอร์ ถ้าคลิกที่ Page Title เราก็จะทราบว่าเขาคลิกไลน์ที่หน้าไหน ที่ Page Location Path อะไร และลิงก์ URL เป็นลิงก์อะไร ที่คลิกไลน์ไอคอนเป็นรูปธงเพราะว่า Event นี้เราได้ทำเครื่องหมายมันว่าเป็น Key Event แล้ว ไอคอนที่เป็นรูปนิ้วมือสีฟ้าจะเป็น Event แบบธรรมดา ส่วนไอคอนที่เป็นรูปธงก็จะเป็น Event ที่เป็น Key Event การที่เราจะส่งเหตุการณ์มายังหน้า DebugView นั้น อันดับแรกนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเปิด Debug Mode ก่อนที่ตรง Extension นะครับ ให้กดให้มันเป็น On หลังจากนั้นนะฮะ ให้มาที่หน้าเว็บไซต์ของเรา แล้วกด Reload Page ครั้งหนึ่ง หรือกดคลิก หรือ Scroll ทำอะไรก็ได้เพื่อให้เกิดเหตุการณ์ หลังจากนั้นก็มาที่ DebugView เพื่อดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ